สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแต่งหน้านะคะ แต่งหน้าก่อนไปทำงาน <laughs> ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ทาครีม นี่เลย ทาครีมนะคะ ทาครีม ทาครีมไปนะคะ ทาครีมเสร็จแล้วก็ นวดหน้าด้วยนะคะ นวดหน้า หน้าจะได้แบบว่า กระชับนะคะ กระชับ นวดขึ้นค่ะ นวดขึ้น หน้าจะได้กระชับ กระชับ อันนี้เพิ่งแบบว่าใช้ครั้งแรกนะคะ ก็ลองดูนะคะ โอเค แล้วก็ทาครีมเสร็จแล้ว แล้วก็ตามด้วยกันแดดค่ะทุกคน ออกแดด แดดแรงนะคะ ตัวนี้ก็คือแบบว่าแดดแรงมากนะคะ เข้าสู่แบบเหมือนแบบหน้าร้อนแล้วเนาะ ว่าแบบเร่งรีบไม่มีอะไรนะคะ ไม่มีเทคนิคอะไรทั้งนั้นนะคะ ไม่มีแบบว่าต้องอะไรเยอะนะคะ น้องส้มน้องออเรนจ์เป็นคนแบบง่ายๆ ทุกคนค่ะ ทาหน้าแล้วอย่าลืมทาคอนะคะ แล้วก็ใช้นี่เลยหินนะคะ เกลี่ยนะคะ นวดหน้านะคะ นวดขึ้นนะคะทุกคน หน้าจะได้กระชับ บำรุงหน้าด้วยครีมนะคะ แล้วก็มีกันแดด กันแดดเขาก็จะแบบว่ามีรองพื้นไปในตัวนะคะ สวยยัง เฮ้ย สวยอ่ะ แล้วก็ปัดแป้งนิดนึงนะ ปัดแป้งไม่ต้องเยอะ ปัดแป้งฝุ่น แล้วก็ลงลิปสติก ไปทำงานนะ แล้วก็ปัดคิ้วนิดนึงนะคะ ปัดคิ้วเพราะว่าคิ้วจะแบบว่าโดนแบบว่ามีแป้งก็จะเป็นแบบคราบๆนะคะ แต่งหน้าไม่เป็นหรอก ก็คือแบบว่ามาลงครีม แล้วก็ลงกันแดด ลงรองพื้น แล้วก็ลงแป้ง แล้วก็ลิป แล้วก็ปัดคิ้วนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นคราบ แค่นี้เองค่ะ ไม่มีอะไรมาก <laughs> ไม่มีอะไรบ้างค่ะแต่งตัวไปทำงาน โอเคนะคะ แล้วก็มีปัดแก้มค่ะ มีปัดแก้มนี่ ปัดแก้ม ปัดแก้ม ปัดแก้มนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ในการแต่งหน้าแล้วก็ไปทำงาน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนไปทำงานขอบคุณที่รับชมจบคลิปนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมนี่เลย หวีผม <laughs> ผมก็เปียกกินเนาะ ขอบคุณค่ะ